แคบฮะ ค่อนข้างผิดลายจากดอฟเล็กน้อย คุณหนึ่งนี่นำได้ดีเลยขณะที่คุณน้องน้ำก็ตามได้ดีแต่ว่าแหม ทำความรู้จักกับทั้งสองท่านกันนะครับกับ โอ้ย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อสักครู่นี้เร็วมากเลยนะครับบริเวณ โอ้โหแต่เอสแต่ว่าดีเหลือเกิน เอส ดีตามติดติดเลยครับ เอาแล้วยังไง โอ้
ก็บรรยากาศในวันนี้ครับก็ค่อนข้างดีใจมากครับที่เอาเอาชนะ <laughs> สุรินากาศเอาโตได้ก็ทีแรกไม่คิดว่าจะชนะนะครับก็พยายามทำเต็มที่เลยก็ผลออกมาชนะก็ดีใจมากครับก็สำหรับล้อที่เลือกใช้นะครับเป็นของ พี แอนด์ พี Super Wheel นะครับก็ล้อน้ำหนักเบาดีมากครับก็ทำให้ทำผลงานมาได้ดีครับก็ขอบคุณ พี แอนด์ พี Super Wheel มากๆครับ